ย่านสามเสนเป็นพื้นที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของเมืองบางกอก ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นย่านที่มีร่องรอยการตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของผู้คน มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีนามเรียกขานย่านนี้ว่า ทุ่งสามเสน เพราะแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นทางการคมนาคมหลักที่เชื่อมโยงระหว่างกรุงศรีอยุธยาสู่ชายทะเลอ่าวไทย ทำให้มีฐานะเสมือนเมืองหน้าด่านทางทะเลและเก็บภาษีอากรที่สำคัญ โดยปรากฏหลักฐานเริ่มแรกในสมัยพระชัยราชาธิราชระหว่างพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันแปดสิบ มีการขุดเส้นทางลัดแม่น้ำเกิดขึ้นเพื่อการเดินทาง เรียกว่าคลองลัดบางกอก ช่วงตั้งแต่ปากคลองบางกอกน้อยที่ตั้งโรงพยาบาลศิริราช ถึงปากคลองบางกอกใหญ่บริเวณป้อมวิชัยประสิทธิ์ เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทาง ต่อมาในสมัยพระมหาจักรพรรดิจึงเกิดหลักฐานของชื่อเมืองบางกอก โดยยกฐานะให้เป็นเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร ความรุ่งเรืองของย่านสามเสนในอดีต ปรากฏหลักฐานในแหล่งศาสนสถานโดยรอบของพื้นที่ มีการพบวัดที่สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา ที่ต่อมาได้รับการสถาปนายกฐานะเป็นพระอารามหลวง มีนามว่า วัดสมอแครง หรือวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร วัดสมอราย หรือวัดราชาธิวาสราชวรวิหาร และวัดส้มเกลี้ยง หรือวัดราชผาติการามวรวิหาร นอกจากนี้ บริเวณใกล้ปากคลองสามเสนยังมีวัดราชที่สร้างสมัยอยุธยาตอนปลายอีกหนึ่งวัด คือวัดโบสถ์สามเสน ซึ่งยังปรากฏศิลปกรรมสมัยอยุธยา คือพระอุโบสถที่มีลักษณะฐานแบบโค้งสำเภาที่นิยมกันในศิลปะอยุธยา ส่วนที่มาของคำว่าสามเสนที่สืบเนื่องจากตำนานพระพุทธรูปลอยน้ำ ซึ่งต้องใช้คนช่วยกันฉุดถึงสามแสนคนนั้น ก็ตรงกับตอนหนึ่ง ในนิราศพระบาทของสุนทรภู่ ที่อ้างถึงย่านนี้ จากสามแสนกลายมาเป็นสามเสน ที่ยังไม่มีข้อสรุปจนปัจจุบัน มาถึงในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้พระราชทานที่ดินพื้นที่ย่านสามเสนตำบลสวนพลู ให้กับชาวโปรตุเกสที่รับราชการเป็นทหารกว่า หกสิบ ครอบครัว อพยพจากกรุงศรีอยุธยามาตั้งถิ่นฐานแห่งนี้ และทรงสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต และสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ แห่งฝรั่งเศส ทั้งด้านการค้า และการเผยแผ่ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในราวพุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบเจ็ด โดยพระสังฆราชหลุยส์ลาโนชาวฝรั่งเศส ซึ่งเข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ที่กรุงศรีอยุธยา จึงรวบรวมกลุ่มคริสตัง เดินทางลงมายังเมืองบางกอก เพื่อจะขยายพื้นที่ด้านการศาสนา โดยได้รับพระราชทานที่ดินเหนือวัดสมอราย เพื่อสร้างศาสนสถานอาคารไม้และสถานพยาบาล โดยใช้ชื่อว่า Immaculate Conception หมายถึงแม่พระปฏิสนธินิรมน เรียกกันโดยทั่วไปว่าวัดคอนเซปชัน นับเป็นวัดนิกายโรมันคาทอลิกแห่งแรกของเมืองบางกอก ที่ใช้ประกอบศาสนกิจเรื่อยมาจวบจนปัจจุบัน ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับเอาคริสตังชาวเขมรราวห้าร้อยคน อพยพหนีภัยจากเหตุจลาจลภายในเขมร กองทัพจามมาจากเมืองพนมเปญให้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่วัดคอนเซปชัน ซึ่งต่อมาจึงเรียกย่านนี้ว่าบ้านเขมร มาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับชาวยวนอพยพประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ที่นับถือศาสนาคริสต์ อันเป็นศาสนาต้องห้ามของชาวยวนในสมัยนั้น เข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ถัดบ้านเขมรไปทางทิศเหนือถึงวัดส้มเกลี้ยง ส่วนใหญ่เชี่ยวชาญในการใช้ปืนใหญ่ที่ได้ฝึกฝนมาจากโปรตุเกส จึงเข้ามารับราชการในยุคนั้น จึงเรียกว่าบ้านยวน และยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ซื้อที่ดินสวนแปลงใหญ่เป็นที่อยู่ และสร้างวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียขึ้นอีกแห่ง เพื่อประกอบศาสนกิจ นอกจากนี้ยังมีที่ตั้งของชุมชนชาวจีนกลุ่มไหหลำ ซึ่งร่วมกันสร้างศาลเจ้าจุ้ยโบเนียว หรือศาลเจ้าแม่ทับทิม ตั้งอยู่ข้างสะพานกรุงธน ถนนราชวิถี เป็นศาลเจ้าของชาวจีนไหหลำ ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในสยาม ซึ่งแผ่นป้ายอักษรจีน ระบุปีที่สร้าง คือพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นศาลเจ้าจีนที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ โดยมีการซ่อมแซมขยายตัวอาคารในปีกุยซื่อ ปีที่ สิบเก้า แห่งรัชสมัยจักรพรรดิกวางซู่ ช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าขนาดใหญ่ มีกลุ่มอาคารเรียงตัวกันในแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประดิษฐานเจ้าจุ้ยโบเนียว หันหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่กลุ่มจีนไหหลำ บริเวณย่านสามเสน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายต้อนรับคนจีนอพยพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ต้องการสร้างเศรษฐกิจการค้าทางทะเลและแรงงานคนเข้ามาพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ย่านสามเสนหรือทุ่งสามเสน ได้พัฒนาขึ้นอย่างมากนับจากที่พระองค์ได้ทรงซื้อที่ดินแปลงใหญ่ ที่มีอาณาเขตทิศเหนือจรดคลองสามเสนทิศใต้จรดคลองผดุงกรุงเกษม และทิศตะวันออกจรดทางรถไฟมีการตัดถนนเป็นจำนวนมากพร้อมกับการสร้างพระราชวังดุสิตเพื่อเป็นพระราชอุทยานอย่างพระราชวังฤดูร้อนในยุโรปเมื่อคราวเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทั้งหมู่พระที่นั่ง พระตำหนักและสวนต่างๆ เช่น พระที่นั่งวิมานเมฆ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระที่นั่งอภิเษกดุสิต และพระที่นั่งอนันตสมาคม รวมไปถึงพระราชทานพื้นที่ใกล้เคียงเป็นวังที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์และบ้านของขุนนางข้าราชบริพาร พร้อมกันนี้ ยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้าง และพระราชทานนามถนนหลายสายโดยรอบ ให้เป็นนามของเครื่องถ้วยชามมงคลของจีน กิมตึงฮกกี่ เช่น ถนนซางฮีเป็นชื่อที่ได้อักษรจีนสองคำอันมีความหมายว่ายินดีอย่างยิ่ง ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นถนนราชวิถี สืบเนื่องต่อมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาการของย่านสามเสนก็กลายเป็นถิ่นฐานบ้านขุนนางจุดกำเนิดของบ้านหิมพานต์ปาร์คสามเสน ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ในช่วงปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงคำนึงถึงกิจการสถานรักษาพยาบาลโดยการแพทย์แผนปัจจุบันสำหรับประชาชนทั่วไป ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดในบ้านหิมพานต์ปาร์คสามเสน ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งเป็น วชิระพยาบาล เพื่อเป็นโรงพยาบาลสำหรับการดูแลรักษาประชาชนในด้านทิศเหนือของกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่สองมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
อาคารตึกหรือตึกเหลืองเนี่ย ไม่ได้รับการบูรณะ คนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของอาคารหลังนี้จนเรามามองว่าอาคารหลังนี้เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน ที่สำคัญก็คือเราไป ค้นพบนะฮะในหนังสือ twentieth Century Impression of Siam ก็คือในหนังสือฉบับนี้เนี่ยตีพิมพ์ในปลายสมัยรัชกาลที่ห้า ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เนื้อหาในหนังสือฉบับนี้เนี่ยสองร้อยเก้าสิบ กว่าหน้าเป็นเรื่องของตึกเหลืองและพระสรรพการเนี่ยถึงสามหน้ามีความสำคัญในระดับหนึ่งนะฮะและที่สำคัญเนี่ยในหนังสือฉบับนี้ยังบอกอีกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่มีความสวยงามที่สุด ของเอกชนนะฮะ เป็นรองแค่พระบรมมหาราชวัง จริงๆตึกเหลืองเนี่ย ผู้บริหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มีแนวคิดที่จะบูรณะอาคารวชิรานุสรณ์ละ แต่ด้วยความที่อาคารที่เก่าแล้วไม่มี ประวัติ
วันแรกที่เข้ามาก็คือสภาพเนี่ยโทรมมาก เพราะว่าไม่ได้รับการบูรณะเลย ก็มีหน้าต่างหลุดบ้าง ไม้หักบ้าง แล้วพื้นบางห้องไม่มีค่ะ แล้วปูนก็หมดสภาพ สีร่อน แล้วก็เขาเป็นการทาทับไว้หลายๆรอบมากค่ะ ก็ทำให้ สีข้างในอ่ะ พอปูนหมดสภาพสีก็หลุดออกมา แล้วก็มาสำรวจความเสียหาย ด้านนอกตึกก็จะปูนก็จะหลุดร่อน มองเห็นอิฐเก่าๆที่อยู่ข้างในค่ะ เพราะว่าตึกเนี่ยเขาไม่มีโครงสร้าง ไม่มีเหล็ก เขาใช้วิธีการก่อแบบโบราณค่ะ โบราณนี่คือก่ออิฐฐานใหญ่ๆขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ แล้วก็ค่อยก่อเป็นกำแพงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง หนักใจทุกทุกที่ทุกตรงเลยค่ะ เพราะว่า มันมองไม่เห็นของเก่าเลย อันดับแรกสำรวจความเสียหายว่าอาคารเนี่ยเสียหายกี่เปอร์เซ็นต์ เราต้อง บูรณะแบบไหนค่ะ เราก็ต้องหาหลักฐานที่ที่เราหาหลักฐานที่ว่าของดั้งเดิมมีแค่ไหนค่ะ แล้วก็ไปดูอาคารที่สร้างในสมัยเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน เพราะว่าตึก ทรงนี้เขาเป็นเขาเรียกว่าศิลปะแบบนีโอคลาสสิกนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนเราต้องนำเสนอผู้เชี่ยวชาญจากกรมศิลป์ก่อน เราถึงจะทำได้ ห้องนิทรรศการชั้นสองเนี่ยฝ้าเพดานโค้งอะค่ะ ก็จะมีที่เขาทาสีทับไว้ใช่ไหมพอเราขูดลอกสีออก งานซึ่ง มันเป็นงานที่ แทบจะสมบูรณ์ ห้องโถงใหญ่อะแทบจะสมบูรณ์ คือมันผ่านมาเป็นร้อยปีนะคะ แล้วก็เป็นศิลปะที่คนโบราณเขาเขียนมา เขียนมือสดๆมา มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา เพราะฉะนั้นเราจะต้อง อนุรักษ์ไว้ค่ะ ซึ่งบางห้องเราเราไม่ได้ทาสีทับใหม่ เราเพียงแต่ว่าทำความสะอาด แล้วก็ใช้กาวพาราลอยอย่างอย่างที่กรมศิลป์เขา กำหนดมาค่ะ ดาบไว้ ทาเคลือบไว้ ทำเฉพาะส่วนที่มันหายไปค่ะ เพราะว่ายุคต่อๆมาเขาใช้ปูนปูนซีเมนต์ดำ ไปอุดรอยร้าวรอยแตกเนี่ยค่ะ เราก็ต้องสกัดปูนซีเมนต์ดำซึ่งเป็นของสมัยใหม่ออก แล้วเราก็ใช้ปูนหมักปูนตามโบราณนะคะ เข้าไปแทนที่ แล้วก็ไปเพ้นตรงที่ขาดหายไป เพื่อที่จะให้ลายเขาต่อต่อเนื่องต่อกันให้สมบูรณ์ค่ะ แต่ว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะห้องนั้น แต่มีห้องติดกันถัดไปห้องนั้นก็ เหลืออยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่เราก็ทำขึ้นมาให้สมบูรณ์สวยงามเหมือนเดิม จากหลักฐานที่เหลืออยู่ มุมนั้นนิดนึง มุมนี้นิดนึง แล้วก็ออกมาประกอบลาย แล้วก็นำเสนอผู้เชี่ยวชาญ พอผู้เชี่ยวชาญโอเคผ่านมาทำสีตัวอย่างค่ะ ถ้าสีตัวอย่างเสร็จก็ผ่านก็ทำงานจริงเลยค่ะ คือทุกอย่างนะคะ ทั้ง ทำบูรณะเรื่องปูน เรื่องตึก เรื่องโครงสร้าง เพราะว่ามีหลายหลายจุดที่พื้นเสียหายไปหมด เราก็ใช้ เหล็กขึ้นมาเสริม เพื่อให้แข็งแรงเพื่อความมั่นคง ค่ะ แล้วก็เรื่องปูนที่กระเทาะออก ด้านนอก แล้วก็จะจะสำรวจจะเคาะดูว่าตรงไหนปูนที่มันหมดสภาพ แล้วก็จะสกัดออก แล้วก็เอาปูนใหม่เข้าไป ซึ่งเราเราต้องใช้ปูนหมักโบราณนะคะ ทำทั้งหมด เราไม่ใช่ปูนสมัยใหม่ ก็นั่งรถผ่านนะก็เห็นว่าตึก แต่มันมีตึกข้างหน้าบังอยู่นะคะ ก็จะเห็นแบบตึกเนี่ยโบราณ แต่เราไม่ได้รู้ประวัติไม่ได้อะไร ก็น่าสนใจเหมือนกัน ก็เข้าไป search ใน Google ดู ค่ะ ก็ไปอ่านประวัติดู ก็น่าสนใจก็ก็คิดไว้ว่าหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้มาทำมาบูรณะ แล้วเราก็ได้มาทำดีใจนะคะ ภูมิใจที่ว่าเราได้ทำขึ้นมาจากที่มองไม่เห็นอะไรเลย แล้วเราได้ทำขึ้นมาแล้วมีคนมาชื่นชมอะค่ะ ว่าสวยงามอะไรเงี้ย ก็ก็ภูมิใจที่ได้ทำตรงนี้ค่ะ อยากจะให้คนรุ่นใหม่นะคะ เห็นคุณค่าตึกโบราณ โบราณเนี่ยเขาไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเหมือนเหมือนสมัยเราเนี่ยเขาทำยังไงทำออกมาได้สวยงามมาก โดยเฉพาะตึกเหลืองเนี่ยเป็นศิลปกรรมที่สวยงามเทียบเท่ากับวัง เป็นเป็นบ้านของ สามัญชนที่สวยงามเทียบเท่ากับวังได้เลย แล้วมีลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างซุ้มประตู ซุ้มหน้าต่าง ก็จะเป็นลายลายปั้นปูนสด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เรื่องคุณค่าเนี่ยเป็น ศิลปะที่ทรงคุณค่ามากค่ะ ซึ่งสมัยใหม่เราหาไม่ได้แบบนี้ น่าจะคนรุ่นหลังน่าจะอนุรักษ์ นะคะ โบราณสถานแบบนี้ไว้เยอะๆค่ะ อยากให้เห็นคุณค่าตัวนี้ค่ะ
เราเห็นอาคารหลังนี้เนี่ย ชำรุดทรุดโทรมจน จนแทบที่ว่า คนผ่านไปผ่านมามีแต่ความรู้สึกเสียดาย จริงๆอาจารย์อยากจะเรียนว่าวชิรพยาบาลตอนที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เนี่ย อาจารย์ว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใน โรงพยาบาลพระราชทาน ในอุปถัมภ์ของในหลวงรัชกาลที่หก ด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลพระราชทาน ทำให้เอกสารข้อมูลต่างๆเนี่ย มีการถูกบันทึกในราชกิจจานุเบกษา เราจึงมองว่า ตึกเหลืองเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ร้อยเรียงความเป็นมานะฮะ แล้ว ทำให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะที่พระองค์ทรงเป็นในหลวงเป็นพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรีที่พระองค์ไม่ได้สร้างวัดประจำพระองค์แต่พระองค์เลือกที่จะสร้างโรงพยาบาล นะตรงนี้อาจารย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าส่วนในประเด็นที่ว่า เราจะไม่สร้างเป็นอาคารที่ทันสมัยไหมแนวคิดตอนนั้นเราก็ประชุมกับกรรมการบริหารว่าโรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่บริการมันควรมีพื้นที่โซนสีเขียวเพื่อให้ผู้ป่วยและญาติเนี่ยได้ มาพักผ่อนหย่อนใจเราจึงมีโครงการในเรื่องของอนุรักษ์พื้นที่สีเขียว และที่สำคัญก็จะทำให้ ผู้ป่วยญาติที่มารับบริการเนี่ยก็ได้มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะทำให้เขา ก็เชื่อว่าจะทำช่วยทำให้อาการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยดีขึ้นผมว่า ประเทศที่จะพัฒนา คนในประเทศที่พัฒนา จะต้องเรียนรู้ รากเหง้าของเรา รากเหง้าเราเป็นยังไงนะถ้าเราไม่รู้ความเป็นมาของเราเลย นะ เราอาจจะก้าวย่างไปบนทางเส้นทางที่ผิดๆได้ประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้เนี่ยเราก็จะได้สอนนักศึกษาของเราหรือคนประชาชนที่ได้เข้ามาว่า ในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันมีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นแล้วทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นนะฮะ เขามีข้อผิดพลาดอะไร แล้วเราอย่าไป ย่ำรอยความผิดพลาดของเขาแล้วพื้นที่แห่งนี้ มันเป็นพื้นที่ที่อาจารย์เรียกว่า มันเป็นสิ่งที่บอกเราว่า คนชาวไทยชนชาติไทยของเราเนี่ย เราไม่ได้รังเกียจเรื่องเชื้อชาติ ไม่ได้รังเกียจเรื่องศาสนา พื้นที่แห่งนี้ กลายเป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรม มีชุมชนชาวคริสต์ โปรตุเกสยวนเขมรแม้กระทั่งมุสลิมชาวจีนพื้นที่แห่งนี้มีโบราณสถานเต็มไปหมดเลยก็หมายความว่าคนที่มาในพื้นที่เนี่ย จะได้เห็นความเป็นมาของประวัติศาสตร์มันจะได้สอนให้ทุกคนรู้ว่า คนของเราเนี่ยไม่ว่าจะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาแต่พวกเราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ช่วยเหลือพึ่งพากันนะฮะไม่มาขัดแย้งแตกแยกแตกต่างในทางความคิดได้แต่เราก็คือพี่น้องกัน เนี่ยไอ้คือเป็นแนวคิดที่เราจะปลูกฝังให้คนของเราได้เข้าใจแล้วก็ด้วยความเราเป็นเรามีโรงพยาบาลสิ่งที่เรา ปลูกฝังกับนักศึกษาสิ่งที่เราชวนบุคลากรของเราก็คือว่า เราไม่เลือกปฏิบัติ นะฮะนี่คือสิ่งที่เรารณรงค์แล้วพยายามสร้างวัฒนธรรมของเราว่าเรามีหน้าที่บริการสาธารณะต้องดูแลประชาชนโดยไม่เลือกหมู่เรา นะครับอันนี้ก็คือความเป็นมาแนวคิดของการพัฒนาทั้งหมดอาจารย์คิดว่า เราช่วงชีวิตคนเราเนี่ย ผ่านมาในองค์กร ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะแต่สิ่งที่เราจะทำไว้ก็คือเราเก็บคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ ให้คงอยู่กับองค์กรให้คงอยู่กับประเทศ นะฮะ เราเพียงคนที่ก้าวเข้ามาในช่วงเวลาหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์และทีมงานที่ได้มีส่วนทำให้ สิ่งที่ทรงคุณค่าเหล่านี้ ได้ถูกเปิดเผยเผยแพร่ออกสู่สาธารณะประชาชนได้เข้ามา เห็นถึงสิ่งสวยงามและทรงคุณค่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่ประชาชนสามารถเข้ามาเยี่ยมชม เรากำลังทำจะเราก็สรุปกันว่าอาคารหลังนี้จะไม่ใช้เป็นอาคารบริการอีกต่อไป จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะร้อยเรียงเรื่องราวตั้งแต่ความเป็นมาของพื้นที่แห่งนี้ในอดีตตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะมากรุงธนบุรีมากรุงรัตนโกสินทร์ที่อาจารย์เล่าอย่างเงี้ยหมายความว่าทุกเรื่องทุกทุกยุคเนี่ยมันมีความผูกพันกับทุ่งสามเสนมาโดยตลอดนะครับ สมัยกรุงธนบุรีแม้แต่ช่วงสั้นๆ ก็มีการบันทึกไว้ว่า พระเจ้าตากสินให้ไพร่พลคุมไพร่พลมา เกี่ยวข้าว ที่ทุ่งสามเสนเพื่อนำไปเป็นเสบียงเห็นไหมฮะงั้นพื้นที่แห่งนี้มันมีประวัติความเป็นมามากมายประชาชนจะได้เข้าใจนะฮะแล้วก็ วันเวลาที่ผ่านไปอาคารมันก็ยังคงอยู่อยู่ที่ว่า ผ่านจาก generation เราไป generation รุ่นถัดๆไปเขาได้เห็นคุณค่าเขาก็จะเกิดความรู้สึกหวงแหนที่จะอนุรักษ์ดูแล สิ่งดีๆเหล่านี้ต่อไปให้มันนานที่สุดเท่าเท่าที่เราจะทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นความความภาคภูมิใจของทีมงานทั้งหมดครับ